มันเจออะไรที่กระทบใครเป็นอยู่หรือทำต่อเนื่องมันก็ออกหางไปเลยเข้าใจปะมันไม่ได้ปรุงแต่งเราไว้ก่อนว่าวันนี้จะพูดอันนั้นวันนั้นจะพูดอันนี้ไม่ไม่ปรุงไม่ได้เป็นอย่างนี้ ความจริงแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นเอาการสดๆหมด ใครทานไปทานไหมกิเลส เวลามันจะพวกเราสดๆเลยไหมต่อหน้าต่อตาเลยใช่ไหมมันตั้งท่าไหมแต่เราจะปฏิบัติธรรมที่ตั้งท่าน่าดูเลยเนาะจะทานได้ไหม เดี๋ยวเราจะไปเดินจงกรมเดี๋ยวเราจะไปนั่งสมาธิเดี๋ยวเราก็ปฏิบัติธรรมจริงไหม
ไม่ทัน
แต่มันไม่เคยต้องท่าเรานะ ถูกไหมบทมันเขย่ามันขยี้เนี่ยมันครอบเลยนะ แล้วทำยังไงล่ะ ถ้าเรายังตั้งท่าอยู่อย่างนี้ นะ ถ้าเรายังตั้งท่าอย่างนี้ถ้าเราไม่เอาจริงอ่ะ ถ้าเราไม่ตั้งกายเอาไว้อ่ะ เขาจะตั้งกายไหมสติอ่ะ อยู่บ้านอยู่ตลอดเวลาไม่มีทางทันนะ นั่นสติปัญญาต้องไว ต้องฝึกการระลึกรู้สึกตัวให้มากเจริญให้มากจะทำให้มากยืนเดินนั่งนอนก็รู้สึกตัวเข้าไว้ ใช่ไหมกลับมารู้ตัวเรารู้สึกตัวคือกลับตัว รู้สึกตัวคือรู้ทั้งตัวนะถูกไหมพอรู้สึกตัวทุกคนจะเข้าใจว่าแค่กาย แต่รู้สึกตัวก็คือหมายถึงว่ารู้ รู้อะไร
กาย
สังขารร่างกายจิตใจ มันปรุงยังไงมันแสดงยังไงแต่พอรู้สึกตัวทุกคนแค่กาย ทุกคนไม่เคยหมายว่าใจถูกไหม แต่พระเจ้าบอกว่าสังขารร่างกายจิตใจสังขารทั้งหลายก็คือทั้งร่างกายทั้งจิตใจทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัว แต่เราพูดพอพูดสังขารเสื่อม เรามองไปที่ไหน
กาย
ที่กายนี่ความผิดพลาดอาหารไหมพอรู้สึกตัวทุกคนก็เอากายไปเดินเอากายไปนั่ง เนี่ย ไปหมดแล้วไปหมดยังเพราะไม่รู้เรื่องอะไร เพราะไม่รู้เรื่องอะไร เพราะไม่รู้เรื่องอะไร อาการปรุงฉีก มันก็เลยเป็นที่มาของเอาตัวเราไปทำ ใช่ไหม เข้าใจไหม พอเข้าใจตรงนี้ไหม
มีคำถามค่ะ
อืม
อย่างเมื่อกี้ที่ฟังแม่ เราก็ฟัง ตอนนั้นไม่มีตัว
อืม
แต่พอแม่ถามว่ารู้สึกยังไง เราก็คิดว่าเรารู้สึกยังไงอันนี้มีตัวเรา
อืม ถูกต้อง
ถ้าเปรียบเทียบกับตอนทำงานนะคะแม่
อืม
สมมติว่ากำลังหั่นผัก
อืม
เราไม่ได้คิดอะไร เราไม่ได้ทำอะไร แต่เรารู้ว่าเราหั่นผัก แต่พอตัวผู้ผู้ผู้ภาคมาบอกว่า
อืม
ตอนนี้ เรา เรากำลังหั่นผัก อันนี้ก็กลายเป็นตัวเรามาแล้วไปแล้ว
ตอนนี้เรากำลังถ้าสมมติว่าอยากมีสติขึ้นมา อยู่ๆก็เฮ้ยอยากมีสติขึ้นมาเว้ยตอนนี้เรากำลังหั่นผักนะนั่นแหละกำลังขอทุกต่อโทษแล้วตอนที่หั่นผักเนี่ยเหมือนตอนที่แม่กูเคยเล่าค่ะแม่กูไปยืนล้างจานถ้าใครจำคลิปนี้ได้เนาะ
ใช่ ค่ะ
โอ้พยายามมีสติเท่ากายวันนั้นก็ยืนล้างจานธรรมดาเหมือนลูกไม่ได้ตั้งใจจะรู้สึกตัวด้วย แต่ก็รู้สึกตัวต่างๆเข้าใจคำว่าไม่ตั้งใจมันยากเหมือนกันนะที่คุณ
ใช่ยาก
ไม่ตั้งใจจะรู้สึกตัวนะก็คือรู้สึกตัวทำงานแล้วก็ล้างจาน แล้วข้างในเขาพูดว่าเฮ้ยเรากำลังล้างจานอยู่เฮ้ยไอ้ที่เรากำลังล้างจานอยู่ของปลอม แต่ไอ้ที่มันทำอย่างนี้น่ะนั่นแหละเป็นกิริยาล้วนๆโอ้โหจิตมันแบบ มันตื่นพุ่งแล้วเลยแตกออกมากับทุกคน เข้าใจป่ะ เราโดนหลอกมาตลอดว่าเรากำลังล้างจานน่ะ แล้วเราต้องมีสติแต่ไอ้ตรงนี้มันคงเครื่องหมดแล้วอ่ะแต่ไอ้ตัวเนี่ยหาเรื่อง เข้าใจป่ะเรากำลังล้างจานที่หาเรื่องนะ พอจะเข้าใจกันนี้เนี่ยใครไม่เข้าใจขยายให้ คือเรากำลังล้างจานหมายถึงว่ามีเราปรากฏขึ้นมาแล้วเรากำลังล้างจานแต่ถ้าเห็นว่ามันมีจิตปรุงแต่ง โอ้มาแต่ วิญญาณเนาะผัสสะกระทบเวทนาสัญญาสังขารทำงานวิญญาณเข้าไปรับรู้แปลค่าแปลความหมายว่าเรากำลังล้างจาน ถูกไหมนี่คือการทำงานของขันธ์ห้าแต่ไอ้ที่เป็นอย่างนี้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 นั่นมันก็พูดไปแล้ว โอ้โหมันเหมือนฟ้าผ่าลงมาแล้วก็บอก มันจะไปบอกใครยังไงอ่ะ คนทั้งโลกมันปฏิบัติผิดกันเกือบหมดน่ะ เข้าใจป่ะ จะไปพูดกับใครยังไงอ่ะก็ทุกคนสอนให้มีสติสติสติ เราก็พยายามดูสติประคับประคองมันตลอดแต่ยิ่งพยายามมีสติยิ่งขอตัวตน แล้วมันจะพูดไปยังไงอ่ะเขาทุกวันนี้เขายังพูดว่าสติกันอยู่เนี่ย ถูกไหมอ่ะ ไม่แต่เราเองมันก็ต้องใช้คำว่าสติเนี่ย แต่สภาวะจริงๆสติคือการระลึกรู้สติไม่ใช่การกระทำ สติคือการระลึกรู้ สติไม่ใช่การกระทำแต่สติของพวกเรากลับเป็นการ
กระท
เป็นอะไรกัน
กระทำ
เป็นการกระทำมันจะใช่สติไหม มันคือตัณหา ถูกไหม ทุกคนพยายามมีสติทุกคนอยากมีสติแต่เราไม่รู้ว่าสติการระลึกรู้ว่ามันอยากที่จะมีสติ เราไม่เคยสวนมันน่ะ เราตามมันตลอด ใช่ไหมล่ะ ปางไหนจะเห็นความจริงอ่ะถ้าตามมันอยู่อย่างเงี้ย ไม่มีทางเลย อันนี้เขาเข้าใจ
เข้าใจค่ะ แต่ยังสับสนว่า
เราสับสนว่า
อย่าง อย่างเช่นที่แม่พูด
สับสนตรงไหน
ตรง ตรง
ตรงไหน
ตรงนี้ ขณะนี้
เออในขณะจิตนี้
ค่ะ
ที่มันปรุงแต่งขึ้นมาและสติรู้ว่าก็รู้ รู้ในขณะจิตนี้ รู้ตรง เมื่อตรงนี้ต้องจบไหม
จบ
เกี่ยวกับตรงนู้นไหม
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวกับที่ไหน เกี่ยวกับอนาคต
ไม่เกี่ยว
มันมีแค่ตรงนี้จบ จบไหม
จบเจ้าค่ะ
แต่แค่ตรงนี้ไม่ควรไปตอบเรื่องอะไรสิแต่ไม่ชี้ให้เห็นจิตในขณะปัจจุบันที่มันกำลังก่อตัวตนขึ้นมามันจะจบไหม
ไม่จบ
ชี้ให้เห็น ว่าอะไรเป็นสมุทัยถูกไหม อะไรคือมรรค แต่พอชี้ให้เห็นแล้วบุคคลนั้นมีสติปัญญามีศรัทธาประกอบด้วยความเพียรด้วยบุญวาสนาของเขาเขาก็สามารถที่จะเห็นได้มันก็หลุดเป็นขณะนิพพานเป็นขณะไหม นี่แหละความมีอุปการะอย่างยิ่ง เธอมีเงินร้อยล้านกับขณะจิตข้างเกี้ยที่เราชี้เปี้ยงลงไปยังแลกกันไม่ได้เลยพี่คุณ เราโง่อย่างเงี้ยมากี่กับกี่กันกี่พวก ด่าให้มันตื่น แล้วมันไม่ตื่นมันไม่เห็นความสำคัญในขณะจิตปัจจุบันมันไม่เห็นโทษของความยึดถือ มันไม่เห็นคุณคุณของผู้รู้หรือความอุปการะคุณที่ท่านทุ่มเทขณะ ที่เปรี้ยงมาเป็นในขณะปัจจุบันน่ะ บางทีคนไม่ฟังไม่รู้ไม่เห็นโกรธไหมโกรธทั้งที่ชี้ทางออกจากทุกข์ให้ แต่กลับมันโกรธ แล้วก็ปลาให้ ปิดกั้นทางเนี่ย ปิดแล้ว มันจะไปยังไงอ่ะ แต่ถ้าไม่ดุมันจะตื่นไหม ก็ไม่ตื่น ใช่ไหมอ่ะเออปฏิบัติไปขยันเดินจงกรมนั่งสมาธิกันนะอยู่ด้วยกุศล มันหลงหมดแต่เชื่อไหม เธอเชื่อไหมว่ามันหลงหมด เห็นไหมว่า พอหมดแล้วมันก็หมดเลย แต่แม่ชีพี่คุณก็บอกว่า ช่างมันกลับมาแล้ว ถามว่าเมื่อกี้ที่บอกว่ากลับมาแล้วพี่คุณบอกว่ากลับมามีสติแล้ว มันมีสติยัง เจ้าตัวตอบ
ยัง
ทำไมถึงยัง
เพราะถ้ามีสติจะกลับมา
ถูกต้อง ต้องรู้ว่าสติตัวปลอมคืออะไร ถ้ามันกลับมามีสติมันจะหยุด แล้วมันจะเห็น แต่พอพูดว่ากลับมาแล้วมันยังคิด ยังใช้ความคิดอยู่ ว่ากลับมาแล้วแต่ใช้ความรู้สึกตัวไหม ความคิดไม่ใช่ความรู้สึกตัวการกระทำไม่ใช่ความรู้สึกตัวความรู้สึกตัวคือการระลึกรู้ได้ในขณะปัจจุบันถึงสังขารร่างกายจิตใจ ถูกไหม ว่ามันเป็นยังไงตามความเป็นจริง แค่รับรู้สติเป็นตัวระลึกรู้ปัญญาเข้าไปรู้แจ้งเห็นแจ้งตามความเป็นจริงแต่ต้องอาศัยสติเป็นตัวระลึกรู้ สมาธิตั้งมั่น คือจิตจดจ่อตั้งมั่น ในการที่จะระลึกรู้ลงไป นั่นคือความตั้งมั่น ปัญญาก็คือรู้แจ้งเห็นแจ้ง ตามความเป็นจริง ในขณะปัจจุบันย้ำนะในขณะปัจจุบันเท่านั้นแต่ถ้าเราไปนั่งคิดใคร่ครวญเอาเรื่องในอดีตมาคิดในขณะปัจจุบันนั่นไม่ใช่ปัญญาญาณ นั่นเป็นปัญญาของขันธ์ห้า ปัญญาของขันธ์ห้ามันเป็นไปเพื่อความเสื่อม มันเป็นของใช้ แต่มันไม่ได้เป็นไปเพื่อความรู้แจ้งแต่อาศัยมัน อาศัยมันในการเข้าไปรู้แจ้ง นั้นเราต้องรู้ว่า สติคืออะไร ถูกไหม สติคืออะไร นักเดินทางในภายในรู้จักไหม มันต้องเห็นนักเดินทางในภายใน เมื่อไหร่ที่พบพบผู้เดินทางการเดินทาง จะจบลง และมันเหลือแต่เส้นทางหนทาง แต่ผู้เดินทางจะหายไป เมื่อไหร่ที่พบเส้นทางหนทางแต่การเดินทางหรือนักเดินทางหายไป นั่นแหละสงบสันติ หยุดทุกอย่าง แต่ตอนแรกเราต้องพบผู้เดินทางก่อนไหม พบผู้เดินทางก่อนก็พบตัวเราก่อน เที่ยวออกแสวงหา ด้วยกิเลสตัณหาอยู่ร่ำไปไม่มีวี่สิ้นสุด ใช่ไหม และต้องพบมันบ่อยๆไหม พบมันบ่อยๆจนแน่ใจว่า สิ่งที่พาท่องเที่ยวสิ่งที่พา ทุกสิ่งที่พาก่อตัวตนที่จริงอีนักเดินทางนี่แหละหรือวิญญาณขันธ์นี่นั่นแหละ ตัวก่อทุกข์ก่อโทษ ถูกไหม ตัวรู้นี่นั่นแหละ มันต้องพบผู้รู้ก่อนนะ ถึงจะเห็นว่าผู้รู้ไม่ใช่ตัวตน อันนี้สิ่งที่ถูกรู้ก็ยังไม่รู้ แล้วจะพบผู้รู้ได้ไหม มันส่งจิตออกนอกทั้งวันก็ยังไม่เห็นเลยว่าส่งจิตออกนอกแล้วจะเห็นสิ่งที่ถูกรู้ไหม ไม่เห็น มันไม่มีทางที่จะเห็นได้ เนี่ยเราต้องเข้าทางกิเลสหมัดต่อหมัดเลยนะ เห็นไหมมันแยบเราต้องแยบกลับแยบเราต้องแยบกลับเลยนะ แต่ถ้าสติสมาธิปัญญาไม่ทันโอ้ยมันครองโลกอ่ะมันชำนาญในเส้นทางนี้มันชำนาญในเส้นครอบครองอ่ะ อวิชชากิเลสตัณหามันชำนาญในการปั้นน้ำเป็นตัวจำไว้เลยนะกิเลสตัณหาอวิชชามันชำนาญในการปั้นน้ำเป็นตัว มันจะคอยปั้นน้ำเป็นตัวอยู่เรื่อยๆเขาจะปั้นน้ำเป็นตัวเนาะไม่รู้ว่าคำนี้มันตรง จากน้ำที่ไปแช่มันก็เป็นน้ำแข็งเนาะมันเริ่มเป็นก้อนเป็นแท่งส่งสุดท้ายไอ้ก้อนในแท่งนั้นน่ะก็สลายกลับคืนสู่ของเหลวไหม ของเหลวแต่เราอยู่ไปติดที่อัตตาคือการปั้นน้ำเป็นตัวแต่เราไม่เห็นที่มาก่อนที่มันจะปั้นน้ำเป็นตัว แต่ถ้าเราเห็นที่ไปที่มาของการปั้นน้ำเป็นตัวหรือการก่อนที่จะเป็นน้ำแข็ง เราก็จะรู้ว่าอ๋อไอ้น้ำแข็งมันชั่วคราว ไอ้ตัวเราในชั่วคราว ถูกไหม ไอ้ตัวเราในชั่วคราว แต่ถ้าเห็นวิธีการปั้นของมันจะเกิดก่อตัวเราได้ไหม ไม่ได้ แต่แค่รู้ไม่ถูกแก่ใจไอ้เนี่ย เอาไว้ใช้ชั่วคราว ไม่ใช่ถาวร ไม่ใช่จริงจัง ผลสุดท้ายมันก็กลับคืนสู่สภาพเดิมแท้ของมัน เรื่องราวในธรรมะมีแค่นี้ มันมีแค่นี้จริงๆ รู้อริยสัจสี่คือรู้ชีวิตเรา เรียนธรรมะคือเรียนชีวิตเรา ไม่ได้เรียนที่อื่น ย้ำตัวเองบ่อยๆ ว่าธรรมะที่แท้จริงคืออะไร เราเกิดมาจากไหน เราเกิดมาเพื่ออะไร การดำรงชีวิตของเราอยู่เนี่ย เพื่ออะไร แล้วเราจะไปไหน ลองทบทวนดูจริงๆ และทุกวันไม่ทุกข์เพราะอะไร และเราอยากพ้นทุกข์ เพราะอะไร อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัย ทวนบ่อยๆ ทวนบ่อยๆ มันจะเกิดปัญญา ทวนชีวิตเราบ่อยๆ ไม่ใช่ไปตามมัน ต้องหมั่นทวน ทวน ทวน ทวนกระแสขึ้นมาบ่อยๆ ไม่นาน มันจะเห็นทางเข้า เชื่อไหมว่าทางเข้ากับทางออกคือทางเดียวกัน เชื่อไหม ถ้าเห็นเนี่ย มันจะเห็นว่าทางเข้ากับทางออก อยู่ที่เดียวกัน ลองสังเกตดูนะ เกิดที่ใจ ดับที่ใจ ออกมาจากความคิดความนึกความรู้สึกที่มันปรุงแต่ง พอเห็นมัน มันอายไหม อาย มันม้วนตัวกลับ เอาวิชาที่มันแปลกนะ มันกลัวอย่างเดียว คือกลัวอะไรไหม กลัวการเห็น กลัวการรู้ ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน ไม่ต้องไปกำจัดมัน ไม่ต้องคิดจะฆ่ามันกิเลสตัณหาน่ะ แค่เห็นมัน มันจะอาย เห็นมันบ่อยๆ มันยิ่งอาย มันจะไม่กล้าสู้หน้า แล้วมันก็จะเปลี่ยนหน้าไปเรื่อย เพราะเรารู้แล้วว่ามันจะมาหน้าไหน มันก็แหลมคมเหมือนกัน นี่แหละ ไม่ได้ทำลายอะไร แต่เห็นนี่แหละ เห็นยังไม่มีผู้เห็น และการเห็นนั้นแล้วก็มีอยู่แล้ว สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่ารู้ ไม่มีผู้รู้ ไม่มีผู้เห็น สิ่งนั้นน่ะมันเป็นธรรมชาติ ทั้งสิ่งที่ถูกเห็น และการเห็น สาธุ